สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวนะฮะสวัสดีน้องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับวันจันทร์แบบนี้ครับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารกันว่าเป็นไงกันบ้างสำหรับหยุดยาวที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือเปล่าไปเที่ยวไหนมาบ้างไหมฮะ
ค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะถือว่าเป็นสวรรค์ของคนทำงานมากเลยนะคะ
อ่ะมา
ที่ได้หยุดแล้วรถไม่ติดด้วย
ใช่แต่อย่างที่บอกไปว่าเดือนนี้เนี่ยวันหยุดเยอะมากคุณผู้ชมครับถ้าใครยังไม่มีแผนเที่ยวติดตามรายการของเราเดี๋ยวเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะแต่ว่าข่าวแรกในวันนี้ครับเราไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนครับทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับวุฒิสภาได้สำนึกในความสำคัญยิ่งนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อชาติบ้านเมืองแล้วก็ประชาชนครับได้มีการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้จัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณห้องประชุมจันทราชั้นสองอาคารรัฐสภาครับ โดยในงาน
โดยงานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยนะคะประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะและนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะประธานกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานค่ะพร้อมกับรับชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรูปแบบวิดีทัศน์เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจค่ะและรับชมการแสดงพื้นบ้านเพลงอีแซวเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนอกจากนี้ค่ะยังมีการเปิดวิถีทัศน์และมีการร่วมขับร้องเพลงด้วยรักและภักดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับย้ำครับว่างานนี้นะฮะจะจัดขึ้นนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าห้องประชุมจันทราชั้นสองอาคารรัฐสภานะครับตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยนะครับแน่นอนครับพูดถึงเรื่องของเพลงนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นี้นะครับทางกรมดุริยางค์ทหารบกร่วมกับบริษัทนาคราภิวัฒน์นะครับจำกัดได้มีการจัดทำสื่อบันทึกเสียงครับแล้วก็ภาพประกอบบทเพลงด้วยรักและภักดีนะครับเพื่อน้อมสำนึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณและอนุญาตนะครับให้ประสบนิกรชาวไทยหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการนะครับและก็รัฐวิสาหกิจสามารถที่จะดาวน์โหลดบทเพลงนะครับเพื่อการเผยแพร่ได้เพื่อประโยชน์สาธารณะโดยในมิวสิกวิดีโอเพลงด้วยรักและภักดีนะครับเป็นการแสดงดนตรีโดยทหารจากกรมดุริยางค์ทหารบกครับโดยมีนายสุเมธองอาจนักร้องรุ่นใหญ่ชื่อดังนะครับเป็นผู้ขับร้องส่วนคำร้องประพันธ์โดยนายนิติพงษ์ห่อนาคครับนักแต่งเพลงชื่อดังและก็พันเอกประทีปสุพรรณโรจน์นะครับแต่งทำนองและก็เรียบเรียงครับโดยเพลงนี้นะครับปล่อยออกมาเนี่ยจริงๆปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับถูกเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆทั้งโทรทัศน์และก็ออนไลน์หนึ่งในช่องทางนั้นครับก็คือช่อง YouTube ของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปฟังเพลงนี้กันได้นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าด้วยรักและภักดีครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงครับที่เพราะไพเราะนะครับให้สามารถที่จะดาวน์โหลดไปฟังกันได้รวมไปถึงไปเผยแพร่ในสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆนานาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาที่เรื่องข่าวในบ้านเรากันบ้างค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะ มีหญิงคนหนึ่งนะคะ โพสต์คลิปซึ้งค่ะ ความผูกพันระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กับหญิงของเธอเนี่ยนะคะ
อืม
เขามีการนั่งวินมอเตอร์ไซค์ค่ะมาตั้งแต่มสองจนกระทั่งจบมหกค่ะ
ครับ เออ
หลังจากนั้นค่ะ เธอก็จะไปต่อที่มหาวิทยาลัย ลุงวินมอเตอร์ไซค์ด้วยความที่มีความผูกพันนะคะก็เลยพาเธอค่ะ
ครับ
ไปกินสเต็ก เรื่องราวจะสุดซึ้งขนาดไหนไปดูคลิปกันค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นโมเมนต์ซึ้งๆที่เกิดขึ้นถูกแชร์ไปในทั่วโลกออนไลน์เลยนะคะ หลังจากมีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ ที่ชื่อว่าท่านหนึ่ง มีการโพสต์คลิปกำลังนั่งทานสเต็กกับพี่วินมอเตอร์ไซค์โดยมีการระบุข้อความด้วยนะคะ
อืม
บอกว่าขึ้นวินเนี่ยลุงอานนท์มาตั้งแต่มสองแล้ว จนกระทั่งเธอเนี่ยจบมหกค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเธอต้องไปต่อมหาวิทยาลัย
เออ
อยู่ๆนะคะ คุณลุงก็พาเธอไปทานสเต็ก แล้วก็คุณลุงก็บอกด้วยนะ บอกว่าจะเลี้ยงก่อนไปละกัน เพราะเดี๋ยวเธอเนี่ยจะต้องไปต่อมหาวิทยาลัยต่อ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะน้องก็ได้มีการโพสต์คลิปค่ะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้ข้อมูล น้องก็ให้มา น้องก็จะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้วยนะคะ
เออ
บอกว่าลุงเนี่ยเป็นวินประจำอยู่ที่หน้าวัดพระราพระรานจังหวัดสุพรรณบุรีมีการอ่าขออภัยค่ะสระบุรีนะคะ
สระบุรีนะฮะจังหวัดสระบุรี
มีการขึ้นวินประจำเลยตั้งแต่เธอยังเด็กๆ
ครับ
แล้วลุงคนนี้นะคะเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยคอยรับส่งเธอเป็นประจำ
เออ ครับ
วันไหนเนี่ยที่เธอบอกว่าเธอเลิกดึกใช่ไหมคะ โทรหาลุงค่ะ
อืม
บอกว่าลุงมารับหน่อย คุณลุงเนี่ยก็จะไปรับเธอตลอด
ใช
บางค่รั้งนะคุณลุงเนี่ยกลับบ้านแล้วเข้านอนแล้วอาบน้ำเรียบร้อย
ครับ
ก็ยังออกมารับแบบสภาพแบบทาแป้งปะหน้าออกมารับเลยนะ
เออ คือหน้ายังขาวแป้งอยู่หมดเลยแต่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมารับน้องคนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าหลังจากที่โพสต์นี้มีการเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ค่ะ
บอกว่าคุณลุงเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกลับมาหาคุณลุงบ้างนะต่อให้จะไปเรียนที่อื่นแล้วก็ตามแต่อย่าลืมกลับมาบ้านแล้วก็มาแวะมาทักทายคุณลุงด้วยเหมือนกันและเจ้าของคลิปครับก็เข้ามาตอบบอกว่าเป็นวินคู่ใจมากค่ะก่อนที่สอบเนี่ยลุงก็อวยพรมาตลอดเลยตอนนี้เป็นสาวปีหนึ่งแล้วคืออย่างที่บอกไปว่าด้วยความผูกพันเนี่ยตั้งแต่มสองถึงมหกนะก็มีการนั่งวินคุณลุงที่มาตลอดก็เลยมีความผูกพันกันไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณลุงเหมือนจะเป็นคนคอยให้กำลังใจกับเด็กหญิงคนนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่จริงๆเนี่ยคลิปนี้นะคะเธอบอกว่าถ่ายตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนแล้วแต่ด้วยความว่าคิดถึงคุณลุงไงคะก็เลยกลับไปดูคลิปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเอามาโพสต์ลง
อ๋อใช่ ก็เลยเอามาโพสต์
TikTok ก็กลายเป็นที่ดึงฮือฮาในโลกโซเชียลเลยนะ
ใช่กลายเป็นไวรัลออกมานะหลายคนก็ดูแล้วก็พูดถึงกันไป
ใช่คนก็โมเมนต์สุดซึ้งนะคะระหว่างความผูกพันระหว่างพี่วินกับลูกค้าถือว่าเป็นความน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะอ่ะไปดูความสัมพันธ์น่ารักน่ารักระหว่างคนกับสัตว์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับมีหนูน้อยคนหนึ่งเจ้าน้อยตัวน้อยต้องบอกงี้ว่า
ค่ะ
เขาแกล้งฮะสุนัขของตัวเองในการที่จะจมน้ำอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าสุนัขของเจ้านายตัวน้อยนี้จะทำยังไงลองดูคลิปนี้ครับ
พี่อ้วนจะตายช่วยด้วย ช่วยกันด้วย เย้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วพี่ขึ้นได้แล้วใครเนี่ยน้ำพี่ขึ้นได้แล้ว เป็นห่วงนะนะ โอเค
เราก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะแต่ว่าถ้าเราได้ยินเสียงน้องคนนี้เขาตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมน้ำแล้ว
ค่ะ ใช
เจ้าสุ่นัขเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็รีบเลยครับรีบที่จะกระโดดลงไปฮะในการที่จะไปดึงดึงเสื้อบ้าง
ค่ะ
ดึงกางเกงบ้างแบบนี้เพื่อเป็นการช่วยชีวิตเจ้านายตัวน้อยของเขาแบบนี้ฮะคลิปนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok คุณผู้ชมครับพอมีการโพสต์ออกไปนะมีคนเข้าชมไปแล้วกว่าหนึ่งล้านวิวภายในไม่ถึงหนึ่งวันคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ทั้งสุนัขห้าตัวเนี่ยช่วยกันฮะในการที่จะพยายามดึงเจ้านายตัวน้อยออกมาให้ตกจากร่องให้แบบว่าพ้นจากร่องน้ำนี้นั่นเองนะฮะ
ใช่ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องหมาทั้งห้าตัวเนี่ยสามัคคีกันมากเลยทุกคนนะคะต่างพร้อมใจกันช่วยเจ้าของนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
มีการงับเสื้อบ้างงับกางเกงบ้างอ่ะคนละไม้คนละมือนะก็ช่วยกันดึงเข้ามาถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักเลยนะคะอย่างที่พี่ยศบอกเลยว่าสุนัขเนี่ยเป็นสุนัขที่สัตว์ที่ซื่อสัตย์มากๆเลยคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะชื่นชมความน่ารักของเจ้าสุนัขนี้กันอย่างมากมายเลยนะคะ
อืม ใช่นะฮะ สัตว์ที่ซื่อสัตย์มาก ถูกต้อง เนี่ย คือบางคนนี่มีการสังเกตถึงขั้นรายละเอียดต่างๆเลยนะบอกว่าถ้าเราลองสังเกตดีๆแล้วสุนัขบางตัวเนี่ยเขาจะมีการงับครับงับเสร็จสะบัดนิดนึงเพื่อเป็นการเช็คก่อนว่าไม่ได้งับโดนเนื้อโดนแค่เสื้ออย่างเดียวแล้วก็ค่อยพอพอมั่นใจว่าเฉพาะเสื้ออย่างเดียวหรือกางเกงอย่างเดียวก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็ปลอดภัย
ค่ะ อา อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
หมดเลยนะครับอืม
อ่ะถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะเรียกได้ว่าคลิปนี้นะต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าด้วยความที่กำลังปั่นจักรยานค่ะหนีแม่ของตัวเองเพราะว่าแม่เนี่ยนะคะอาจจะมีการไล่ตามค่ะเพราะว่าหนูน้อยเนี่ยวิ่ง
ครับผม
ปั่นจักรยานหนีเลยนะ แล้วคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็ไล่ตามอย่างหนูน้อยหนีอย่างสุดชีวิตเลย แล้วหลังจากนั้นทำไมคะหนูน้อยคิดว่าหนีพ้นแล้วค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายไม่พ้นจุดจบจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้โหเอ็นดูมากเลยนะคะ
<laughs>
สงสารหนูน้อยคนนี้มาก คลิปนี้นะคะ ถูกเผยแพร่ในแอปพลิเคชัน TikTok ท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
เห็นในคลิปเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะ ว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งค่ะกำลังปั่นจักรยานด้วยความเร็วแบบสุดชีวิตหนีคุณแม่อยู่คุณใช่ค่ะ
ใช่ คือหนีแบบสุดกำลังเลยอะ
แล้วตอนปั่นเนี่ยคิดในใจแล้วว่าคุณแม่ยังไงตามไม่ทันแน่นอน
ครับ
จังหวะหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าหนูน้อยเนี่ยหันกลับไปมองคุณแม่ที่คุณแม่เนี่ยยังไงก็วิ่งตามไม่ทัน
อืม
คิดว่าในใจเนี่ยรอดแล้วโอ้โหฉันชนะแล้ว
ใช่ แต่คุณแม่รู้ คุณแม่รู้อยู่แล้วแน่ๆว่ามันทางตัน มันหนีไม่ได้แน่นอน
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่หนูน้อยเนี่ยไม่รู้นะคะ พอหันกลับมาปั๊บค่ะ เจอกองขยะใหญ่โตเข้าให้นะคะ แต่ว่าหนูน้อยเนี่ยพยายามจะเบรกแล้วนะคะพี่ยศแต่ว่าน้องเบรกไม่ทัน
ครับ ใช่
ถ้าเป็นพี่ยศเบรกทันไหมคะ
โอ้โฮ ก็ไม่น่าจะทันเหมือนกันนะครับถ้ามาด้วยความเร็วขนาดนี้
ด้วยความเร็วที่ ใช่เร็วมากๆ ถ้าเป็นเรานะคะ เอาละจะชนก็ต้องชนนะคะวินาทีนี้แล้วเนี่ย
อืม ครับ คือถ้าเมื่อกี้เราสังเกตดีๆ ฟังเสียงในคลิปนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
จะมีจังหวะที่เด็กพอหนูน้อยคนนี้เขาหันไปมองคุณแม่
อ่า
จังหวะที่เขาหันกลับมา เขาเห็นแล้วข้างหน้าเนี่ยมันทางตัน
ค่ะ
มันชนแน่นอน
ใช่
เขาเอาขาสองข้างนะ เขาเรียกว่า
พยายามที่จะเบรกนะ
เบรก เบรกเท้า เบรกเท้า เบรกธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
ลากไปเสียงเนี่ยชัดเจนมากเลยแต่เสียงที่ชัดเจนกว่าคือตัวไปกระทบกับถุงดำเนี่ยแหละ
เบรกธรรมชาติ
เสียงดังสนั่นมากๆ
ค่ะ ต้องบอกค่ะว่าโชคดีที่เป็นถุงดำถ้าเป็นถังขยะที่เป็นพลาสติกแข็งค่ะ
ใช่ เออมันแข็งกว่านี้อาจจะเจ็บอาจจะบาดเจ็บได้
ใช่ อาจจะเจ็บนะอันนี้ก็ถือว่ายังความโชคร้ายนี้นะคะ ก็ยังมีความโชคดีอยู่ในตัวนะ
ถูกต้องแต่อีกเสียงหนึ่งที่ชัดเจนกว่าก็คือเรื่องของเสียงหัวเราะของคนถ่ายคลิป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนมาก แต่อีกอันนึงเสียงคุณแม่ตีนี่ก็เน้นๆเหมือนกันนะ ดังลั่นเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ดังเข้ากล้องไปเลยแบบนี้ แต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หนูน้อยคนนี้หนีไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกวิธีการหนีมาใหม่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ถึงคุณแม่นะคะจะโหดแต่ว่าก็โหดด้วยความรักนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ตีไปด้วยความรักทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะก็
ใช่อะเด็กหลายคนเนี่ยพยายามหนีเนี่ยเขาแบบนี้เขาเรียกว่าไงรู้ไหมคะสุภาษิตหนีเสือปะจระเข้ค่ะ
ครับ โอ้โห นี่ของจริงเลยนะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้หนีคุณแม่เจอถังขยะแทนนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หน่อย เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูเหตุการณ์หลอนๆกันหน่อยดีกว่า อยู่ดีๆ ของมันขยับได้เองอ่ะ มันจะเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆ จะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่
ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง และมีความเชื่อ เชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดี การเมืองดี บ้านเมืองดี กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าคลิปนี้เป็นคลิปหลอนครับที่มีการแชร์กันนะแต่ว่าคนที่แชร์นั้นไม่ใช่เป็นคนถ่ายเองเขาเอาคลิปมาแชร์กันอีกทีหนึ่งโดยเหตุการณ์นี้ครับเขาอ้างว่าเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ครับอยู่ดีๆมันมีรถจักรยานสามล้อของเด็กเนี่ยขยับเองฮะนี่ตามภาพนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันขยับหนึ่งคือมันขยับได้ยังไง
อืม
สองมันไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นภาพของบุคคลอยู่ด้านบนด้วยนี่ที่เราลูกศรชี้แบบนี้เลยคือเหมือนมีภาพของคนคนหนึ่งเนี่ยที่ใส่ชุดสีขาวฮะผมยาวแบบนี้เลยเนี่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 ยออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะนี่ดูอ่านไปขนลุกไป
ค่ะ อา ค่ะ โอ้โฮ ขนลุกค่ะ
แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้มันมีอีกหนึ่งอย่างคือคือเก้าอี้ถ้าเราสังเกตเห็นเดี๋ยวมันจะมีเก้าอี้ฮะลอยขึ้นเองแบบอยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ ไม่ได้มีใครยกเลยใช่ไหมคะ
นี่ฮะลอยขึ้นแบบนี้เลยฮะ
ก็ไม่มีใครนะ
โอ้โหลอยลอยดิ่งมากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้มีการกล่าวอ้างว่าเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะฮะเขาบอกว่ามีภาพปรากฏขึ้นแบบนี้และที่สำคัญมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ถ้าเราเห็นตรงกลางภาพเลยจะมีเสื่อฮะของชายคนหนึ่งที่เขากำลังนอนอยู่
ค่ะ
อยู่ดีๆเสื่อเนี่ยเดี๋ยวมันพับเลยคุณผู้ชมฮะพับห่อตัวชายคนที่นอนอยู่แบบนี้เลย
โอ้โฮ ค่ะ
ทำให้ชายคนที่นอนอยู่นี้ถึงกับตกใจครับต้องรีบดิ้นตัวเองเนี่ยให้หลุดจากเสื่อนี้แล้วก็วิ่งหนีทันทีเลยคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะเนี่ยเก้าอี้ค่อยๆลงลงมาอ้าว
อืม ค่ะโอ้โฮ
ตกใจก่อนแล้ว ขึ้นมาส่องแล้วเกิดอะไรขึ้นส่องหาเลยฮะเมื่อกี้เสียงอะไรเกิดขึ้นฮะในขณะที่ข้างบนยังมียังมีเหมือนปรากฏภาพเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อา
ชุดสีขาวยังอยู่นะฮะ
สีขาวด้วย
ใช่สีขาวผมยาวด้วยฮะตามสูตรเลยคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โฮขนลุกมากค่ะ
แต่เนี้ยแต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีภาพเสื่อห่อตัวเนี่ยเดี๋ยวขอภาพขึ้นมาด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ คือเรื่องนี้นะคะ นายชัยยงค่ะ ชัยปัน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนโพสต์คลิปค่ะ เปิดเผยว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยความจริงแล้วตัวเองไปเจอมาในกลุ่มโซเชียลแห่งหนึ่ง คือเขาไม่ได้เป็นคนถ่ายเองนะคะ
ครับ
โดยในคลิปเนี่ยก็มีการระบุค่ะบอกว่า อยู่หน้าวัดสะเกตอำเภอหล่มเก่าตนตนเองเห็นก็เอ๊ะดูน่าสนใจค่ะแล้วเป็นคลิปที่มันแปลกดีเพราะมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายพร้อมกันในเพียงไม่กี่วินาทีนะคะก็เลยมีการโหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์ค่ะก่อนที่นายคนนี้นะคะจะนำมาโพสต์ลงใน
เออ ครับ อืม อืม
Facebook เห็นไหมคะโอ้โหหลอนมาก
นี่นี่เนี่ยจังหวะนี้อยู่ดีเสื่อมันก็ม้วนขึ้นมา
ใช่ค่ะโอ้โหถ้าเป็นเรานอนอยู่แล้วมีคนมาม้วนเสื่อเราแบบนี้หันไปไม่เจอใครนี่ก็หลอนแล้วนะคะ
พับแบบนี้เลยอ่ะเหมือน แน่นอนฮะ
และถ้าคิดดูนะชายคนนี้กลับมาเจอคลิปของตัวเองค่ะ
นี่เนี่ยเขาพยายาม
มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายแบบนี้ทำยังไงคะ
เขาพยายามจะดิ้นด้วยนะพยายามจะดิ้นให้หลุดออกจากเสื่อที่ห่อตัวเขาอยู่เนี่ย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 ดิ้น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 ใหญ่เลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
สุดท้ายคือเขาดิ้นออกมาได้แหละแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เอาจริงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้
อ่า แต่แต่ว่าชายตอนที่นอนอยู่เนี่ยคงอาจจะไม่รู้แหละว่าเหตุการณ์ที่มันข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้นอะไรมันเคลื่อนบ้างถ้ากลับมาย้อนดูคลิปนะคะโอ้โหคงจะหลอนเพิ่มเข้าไปอีกโดยคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะก็บอกว่าต้องการที่จะเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาอย่างไรเลยอืม
ใช่ เออ เออ ครับ นะแต่อย่างที่บอกไปครับพอพอหลังจากที่มีการกล่าวอ้างว่ามันเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะทางด้านของนายจำหลัดพุทธคล่องเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่าครับเขาออกมาเปิดเผยเลยบอกว่าจากหลังจากที่มีการเห็นคลิปหลอนคลิปนี้เขาก็เลยลองไปตรวจสอบตามพิกัดที่มีการโพสต์ไว้นะครับที่ว่านะที่หน้าวัดสะเกตอำเภอหล่มเก่าแต่ทีนี้พอไปตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าไม่พบลักษณะอาคารที่มันเหมือนอยู่ในคลิปแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อ่า
ไปถามชาวบ้านในละแวกนั้นครับก็บอกว่าไม่เคยมีใครเห็นบ้านลักษณะแบบนี้รวมไปถึงเรื่องของเหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าจุดที่มีปรากฏในคลิปนี้เป็นจุดใดหรือว่าที่ใดกันแน่นะแต่อย่างที่บอกไป
อ่า ค่ะ
ก็คือมันเกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็หลอนแน่นอนอยู่แล้วหลายคนชาวเน็ตบอกว่าอาจจะคิดว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะว่า
อืม คิดว่าใช่ไหม อุ๊ยแต่ว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะคะเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยมีอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วย
จริง ครับ เออ
ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยในเรื่องนี้นะคะ
ใช่นะครับแต่ทางที่ดีอย่าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยจะดีที่สุดนะจะได้ไม่ต้องขนลุกหรือหลอนกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะไปดูอีกเรื่องนึงค่ะไปดูเรื่องของการรับประทานอาหารริมทะเลกันหน่อย
ครับ
หลายคนนะคะก็จะนึกภาพนะคะว่าการรับประทานอาหารริมทะเลเนี่ยคงจะได้บรรยากาศดีๆนะคะฟังเสียงคลื่นซัดอ่าแบบนี้นะคะหรือว่าแหงนมองท้องฟ้าค่ะมองดูทะเลอันกว้างไกลน่าน่าน่าชื่นชมมากๆเลยในเรื่องนี้แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะมันเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นจะเป็นอะไรมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างที่คุณผู้ชมคิดก็ได้นะคะเรื่องนี้เป็นมิติใหม่ของการกินข้าวที่ร้านอาหารริมทะเลแห่งหนึ่งค่ะจังหวัดชลบุรีเห็นไหมคะจังหวะที่กินเนี่ย
ใช่ลมเย็นๆสบายๆ ครับ เออ โอ้โห ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยฝนฟ้าเริ่มครึ้มแล้วแต่ว่าชายคนนี้ก็ยังยังจะนั่งทานต่อ
อ่าใคร ใครเล่นสงกรานต์อยู่นะฮะ
ใช่ค่ะและจังหวะที่ชายคนนี้นะกำลังจะตักข้าวเข้าปากค่ะโอ้โหน้ำทะเลเนี่ยซัดมาปั้ม บอกเลยนะคะว่ากินไปทั้งข้าวและน้ำทะเลแบบเค็มๆเลย
จริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยคือลูกแรกมันซัดมาทั้งหมดสองลูกด้วยกันคุณผู้ชมฮะลู่กแรกเนี่ยพัดมาปุ๊บชายคนนี้ก็ยังอ่าไม่เป็นไรฉันยังคงทานได้
ค่ะ ใช ค่ะ ก็ยังนั่งได้อยู
ตัก่ต่อฮะใส่แว่นดำด้วยนิดนึงอ่ะเพื่อความเท่ซะหน่อยพอลูกสองพัดเข้ามาตักเข้าปากปุ๊บอาการออกทันทีเลยฮะรีบบ้วนทิ้ง
ค่ะ โอ้โฮไปเต็มๆเลยค่ะ
มันกินไม่ไหวจริงๆนะเออ
ใช่ คงจะเค็มมากๆเลยนะคะ
คือหลายคนเนี่ยเขาแซวแบบนี้เลยคุณผู้ชมบอกว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยอร่อยจริงๆนะแต่ว่าอาจจะเค็มไปหน่อยนิดหน่อยเดียวจริงๆนะ
ค่ะ โอ้โฮเค็มมากเลย แค่ลงไปเล่นน้ำทะเลแล้วมีจังหวะหนึ่งนะที่คลื่นซัดมาเผลออึกหนึ่งเนี่ย
โอ้ จริง เออ
โอ้โฮ
รู้สึกเลยนะฮะ
เค็มมาก
และบางคนเนี่ยบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ข้าวคลุกน้ำปลาคุณผู้ชมฮะนี่คือข้าวคลุกน้ำเกลือนะฮะ
ค่ะ ข้าวคลุกน้ำทะเลค่ะ
<laughs> จริงมันเค็มมากขนาดนี้เลยนะแต่ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ละกันในการที่จะกินข้าวริมทะเลเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะกินข้าวริมทะเลต้องระวังคลื่นกันด้วยนะฮะ
ดูสภาพฟ้าฝนอากาศสักนิดนึงถ้ามันครึ้มเกินไปจริงๆแล้วนะคะ
ใช่
ถือว่าอันตรายถ้ากรณีคลื่นขนาดใหญ่ค่ะก็จะได้รับอันตรายด้วย
ครับ
ก็ไม่ควรนะคะที่จะไปนั่งในขณะที่สภาพอากาศเป็นแบบนี้นะคะอืม
อืม ถูกต้องแล้วนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยคุณผู้ชมครับอันนี้ถือว่าเป็นการฝากด้วยนโยมนะฮะของหลวงพี่ท่านหนึ่งครับที่ออกเดินบิณฑบาตแต่ระหว่างที่เดินบิณฑบาตอยู่นั้นก็มีเหล่าสุนัขนี่แหละเดินตามกันมาเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อา ค่ะ
จังหวะหนึ่งครับวิธีการแก้เรื่องนี้นะโดยที่หลวงพี่เองก็ไม่รู้ว่าสุนัขที่เดินตามนี้เป็นเป็นสุนัขจากไหนอะไรยังไงแต่เห็นวิ่งเข้าบ้านนี้ฮะหลวงพี่ด้วยความใจดีครับก็เลยอ่ะคิดว่าเป็นบ้านนี้เป็นเจ้าของแน่นอนก็เลยปิดประตูรั้วให้แบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ อา
พอปิดไปเสร็จเนี่ยชาวเน็ตที่เห็นครับก็บอกว่าหลวงพี่สุนัขเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้
อ้าว เหรอคะ
บ้านนี้ไม่ใช่เจ้าของสุนัขเหล่านี้
ก็เห็นวิ่งเข้าไปกันหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเลยน่ะ วิ่งเข้าไปบ้านนั้น
ใช่ ใช่นะก็เลยมีการปิดให้แบบนี้แต่อย่างที่บอกไปพอปิดไปแล้วไม่ใช่ปัญหาฮะไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่าน้องสุนัขเหล่านี้นะสามารถที่จะลอดประตูครับออกมาเดินตามหลวงพี่ได้เหมือนเดิมเลยคืออย่างที่บอกไปจังหวะเนี่ยเนี่ยตัวที่หนึ่งลอดไปฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลอดง่ายขนาดนี้เลยเหรอนี่นี่ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะเนี่ยอย่างนี้
อา ใช่ คือหลวงพี่อาจจะไม่รู้ไงว่าปิดแล้วมันจะออกมาได้สุดท้ายมันก็เดินออกมาตามหลวงพี่เหมือนเดิมแสดงว่ามันอยากกลับไปอยู่กับหลวงพี่หรือเปล่า
<laughs> ครับ อืม ใช่คือจริงๆแล้วหลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่ก็ไม่ได้เลี้ยงนะเจ้าสุนัขทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนเลยแต่ว่าเห็นเดินตามมาเวลาที่เดินบิณฑบาตและด้วยความที่หลวงพี่ก็กลัวว่าเดี๋ยวขณะที่เดินบิณฑบาตอยู่ญาติโยมมาใส่บาตรแบบนี้จะโดนสุนัขกัดหรือเปล่าพอเห็นสุนัขกลุ่มนี้เนี่ยวิ่งเข้าบ้านหลังนี้ครับก็เลย
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปิดประตูรั้วให้ทันทีเลยนะฮะ
อืม แต่เหตุการณ์แบบนี้นะคะ คือเกิดขึ้นหลาย หลายท้องที่เลยเวลาที่พระนะคะไปบิณฑบาตก็จะมีเจ้าสุนัขเนี่ยเดินเดินเดินตามมาตลอดหลายคนเนี่ยอาจจะคิดนะคะว่า
ครับ ใช่
เอ๊ะ เป็นสุนัขของพระที่บิณฑบาตหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ของที่วัดหรือเปล่า นะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือไม่ใช่ของพระแล้วก็ไม่ใช่ของเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วยแล้วเป็นของใครคะ
ไม่ใช่ ถูกต้องแต่ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าใครรู้ก็มาโพสต์บอกกันหน่อยละกันคุณผู้ชมฮะเยอะด้วยไงต้อง สี่ห้า ตัวแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะก็ฝากกันไว้หน่อยละกันเพราะว่าก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยของเด็กๆรวมไปถึงคนที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยเหมือนกันนะครับเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะใครที่กำลังอยากจะหาที่เที่ยวอยู่ไม่รู้จะที่เที่ยวไหนเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าเรามีที่เที่ยวมาบอกกันด้วยครับ
อา ค่ะ
พบกับรายการ Talk to ธรรม รายการที่คุณผู้ชมจะได้ข้อคิดหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่ตอบคำถามในประเด็นที่เป็นปัจจุบันอย่างชัดเจนเป็นกลาง ในมุมมองที่แตกต่าง ไม่ว่าสิ่งใดที่ทำให้เกิดทุกข์ จะมีทางออกที่เป็นสุขด้วยธรรมะ แล้วคุณจะได้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตกับทุกๆสถานการณ์ ติด
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
บล็อกทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น ลีโอ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
อ่ะคุณผู้ชมครับในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาแน่นอนว่าหลายๆคนคงไปเที่ยวกันเยอะมากเลยแต่ว่าในเดือนนี้วันหยุดก็เยอะด้วยเหมือนกันน้องดาวมี
ค่ะ
plan ไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่า
อุ๊ยตอนนี้ยังไม่มีเลยแต่คิดว่าอยากไปภาคใต้เพราะเหนือไปบ่อยแล้วมีแนะนำไหมคะ
จริงเหรอ อ่า แน่นอนอยู่แล้วครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยดีกว่าเพราะว่าที่นี่เองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของอาหารอร่อย
อา ค่ะ
วัฒนธรรมก็เยอะแยะมากมายนะครับสิ่งสวยงามก็เยอะแยะมากมายทะเลก็สวยอย่างที่สำคัญครับตอนนี้เขากำลังพัฒนาแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วยนะฮะพาคุณผู้ชมไปที่หาดใหญ่กันหน่อยครับกับทางด้านของดร.นทีรัชกิจประการครับประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลเยี่ยมชมหาดใหญ่ไซวอล์กสองพันยี่สิบสองครับตลาดสายอาร์ตแห่งแรกและแห่งเดียวในหาดใหญ่ย่านถนนประชารมนะครับถนนภราดรหาดใหญ่ครับซึ่งจัดโดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ครับและก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้านการท่องเที่ยวของหาดใหญ่เป็นการช่วยกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติสู่หาดใหญ่และก็ฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของหาดใหญ่นะครับให้กลับมาคึกคักเช่นเดิม ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญครับในการกระตุ้นกระแสเงินสดหมุนเวียนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของหาดใหญ่ด้วยนะฮะ
โอกาสนี้ค่ะ ดร.นาที รัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษา รองนายกรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกุล ยังร่วม Exclusive Talk ในงานนี้ด้วยนะคะ โดยเปิดเผยค่ะว่ามีหลายคนค่ะกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยหาดใหญ่ตายแล้ว ส่วนตัวนะคะไม่เชื่อเลยค่ะ เพราะว่าหาดใหญ่มีของดีมากมาย มีชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ นอกจากนี้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ก็พร้อมที่จะพัฒนาบ้านเกิดและตั้งแต่เปิดประเทศในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ ทุกวันหยุดทุกสัปดาห์เลยค่ะ
อืม
หาดใหญ่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเลเซียกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนทุกอาทิตย์เลย
ครับ
เชื่ออย่างยิ่งนะคะว่าจะเกิดการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกสู่หาดใหญ่อย่างแน่นอน ส่วนตัวเองนะคะ นายพิพัฒน์รัชกิจประรัชกิจประการค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมที่จะสนับสนุนพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างเต็มที่เลย และเราจะกลับมาแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับหาดใหญ่ไซวอล์คครับเป็นกิจกรรมที่ผสมผสานนะครับระหว่างตลาดและก็วัฒนธรรมครับมีพื้นที่ออกร้านจากผู้ประกอบการร้านอาหารมากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้าการแสดงดนตรีงานแสดงศิลปะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนซึ่งจะจัดขึ้นนะครับณถนนภราดรและถนนประชารมครับอำเภอหาดใหญ่ซึ่งจัดไปแล้วครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาและครั้งต่อไปครับก็จะมีการจัดขึ้นอีกเหมือนกันนะครับในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคมครับแล้วก็วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาละครับใครที่สนใจงานแบบนี้นะครับกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหาดใหญ่ติดตามรายละเอียดได้ครับที่
อืม
Facebook นะครับหาดใหญ่ไซวอล์กนั่นเองนะฮะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่น่าติดตามอีกสถานที่ที่หนึ่งเลยนะคะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าหาดใหญ่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ดาวอยากไปมากเหมือนกัน
ครับ ถูกต้อง ใช่อุ้ยอาหารอร่อยนะจริงๆเนี่ย
ใช่อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
เนี่ย โอ้โหนั่งดูรีวิวอยู่คุณผู้ชมฮะมี
ใช
สิบสอง
่
ร้านอาหารของหาดใหญ่ที่เขาแนะนำเลยแต่ไปเที่ยวในงานนี้ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเขารวบรวมมากว่าหนึ่งร้อยล้านค้ากันด้วยเพราะฉะนั้นใค่รที่อยากไปย้ำกันเลยนะฮะครั้งคือในวันที่
โอ้โฮใช่ค่ะ ใช
สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคมครับแล้วก็วันที่
ค่ะ
สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook หาดใหญ่ไซวอล์คครับนะ
อืมเรียกได้ว่าไปได้เลยนะ ทั้งเดือนสิงหาคม ใครที่สะดวกไปเดือนสิงหาคมสามารถไปได้
อืม
สิบสามถึงสิบสี่ นะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกติดงานอยู่แล้วเดือนกันยายนว่างอ่ะไปได้เหมือนกันวันที่
ครับ ก็ไปได้
สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน
ถูกต้อง
จัดมาให้เลย สอง เดือน ไม่แน่นะคะ ถ้าการตอบรับที่ดีในเดือนตุลาคมค่ะ พฤศจิกายนหรือธันวาคมเนี่ยอาจจะมีการจัดอีกก็ได้
ก็เดี๋ยวจะมีต่อเนื่องแน่นอนแต่อย่างที่บอก
เดี๋ยวเราจะบอกข่าวสารนะ
คือไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปแค่งานนี้งานเดียวเพราะว่าในช่วงเวลาอื่นๆก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ด้วยเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกไปหาดให่
ค่ะอ่า ใช
ญ่เป็นแหล่งรวบรวมวัฒนธรรม
ค่ะ
อาหารอร่อยรวมไปถึงสถานที่เที่ยวน้ำตกก็สวยงามทะเลก็สวยด้วยเหมือนกันมีโอกาสครั้งหนึ่งเคยไปที่หาดใหญ่
อา
ระหว่างที่รอเครื่องบินกำลังกำลังจะขึ้นอยู่ก็เลยไปขึ้นไปบนน้ำตก
ค่ะ อา
น้ำตกนะแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆก็บรรยากาศสวยงามอากาศดีด้วยนะกันนะฮะ
ใช่ติ่มซำเขาก็อร่อยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสั่งแบบไม่คิดเลยจริงๆ เพราะมันอร่อยมากแนะนำเลยนะคะ
ใช่ เอาละครับส่วนวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ